น้อย16จะมีโชคไหมน่าจะมีเงินเข้ามาอยู่นะน่าจะมีโชคอยู่ แต่โชคไม่มากอ่ะได้นิดๆหน่อยๆว่างั้นนะเบนซ์วันนี้จะมีโชคไหมไม่มีครับไพ่พระฤาษีขึ้นไม่โกหกนะ อ่ะเข้ามากันว่าตามหน้าไพ่ดูหน้าไพ่ก็เห็นด้วยกันเนี่ยแหละผมเอาอะไรมาพูดเอาหน้าไพ่มาพูด เดือนจะมีโชคไหมคะเอาเดี๋ยวเดือนจะดูให้เจ้า50 50เดือนเอ้ยวาสนามาก็ได้ ชื่ออะไรชบาวันนี้จะมีเงินไหมไพ่ชบาน่าจะมีเงินนะแต่มีไม่มากนะแต่ก็มีเงินเข้ามานะชื่ออะไรแพมจะมีโชคไหมคะวันนี้ไพ่บอกแพมมีโชคนะมีโชคอยู่นะแพมนะ เอาไปนะเราก็ว่าตามหน้าไพ่กันเราไม่มานั่งโกหกหรอก ก็เห็นด้วยกันเนี่ยแหละ แม่เอ้ยนะ ก็เห็นด้วยกันเนี่ยแหละอาจารย์ไม่โกหกได้ไงก็นั่งดูด้วยกันเนี่ยดูหน้าไพ่ด้วยกันเนี่ย